สวัสดีครับมาจะได้ตามคำเรียกร้อง พามาเล่เร็วลงน้ำที่ว่าผ่านมาตรฐานโดยที่ไม่มีทิฏฐิทุกอย่างเป็นไปตามกฎระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ การ set up ระบบคุณภาพน้ำทุกอย่างอยู่ในจุดที่ว่าผ่านเกณฑ์หมด อันนี้พวกก็อนุญาตนาเจ้าของโรงเรียนนะว่าผมถึงข้อรีวิวให้ลูกค้าเลยที่มาผมไปเลยทุกจุดเลยเริ่มตั้งแต่ประตูบานหน้าเลย มาเลย หมัน กันแม่ง ทุกบ้านประตูทางเข้าสามบ้าน หมันนี่สามบ้านนะ ผู้ลายเลยนี่ ตามระเบียบโอยกำหนด ต่อมา ห้องบรรจุครับนี่ห้องบรรจุ
อืม
นี่ครับกำหมันกันแม่งเรา
อืม
มาข้างใน
อืม อืม อ่า อืม
พื้นโรงงาน
อืม
มีโรงน้ำทิ้ง มีคิวขนาดต้น ที่ระบบบนว่าวว่าสามารถตกเล่นได้ นี่เป็นบอลยูเนียนต่อมา ว่ามันอยู่ ราชานิ่มแจกรถชีพ เนี่ยการเดินต่อ เดี๋ยวผมก็จะยากมันจะหาเรา มา เบิกใช่
อ่าใช่ตัวนะ
งานนี่อุปกรณ์ วัดคุณภาพน้ำนี่เราเป็นจัน
อืม เดี๋ยว
เข้ามาถึง จะพบ
อืม
อ่างล้างมือนี่ครับ
ล้างมือนี่
จะ
อืม
มาอ่างนี่
อ่า
ต่อมานี่ครับเป็นห้องพระพุทธ
อืมอืม เป็นระบบระเบียบ อืม
ป่าเล็กวางปัจจุบันนี่ครับ
อ่า อืมครับ
ตามนักโอโย
อืม
ต่อมาพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่หลังตั้งก็คือน้ำมันจะกระเด็น
ลุกขึ้นมา
ก็คือพื้นที่เป็นทาง
อืมอืม
ระดับ เนี่ยครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นของน้ำทิ้ง ก็คือน้ำจะไม่เล่นตรงนี้
อืม
ซึ่งต่อมาอันนี้เครื่องล้างตั้ง
อืม
อันนี้ของผมเองจู่ของนี้อันนี้ของผมเอง
เออ
ซึ่งอันนี้
เออ
เป็นการออกแบบ รวมกันนี่อ่างนี้
อ่า
ระหว่างกุ้งกับนากับเจ้าของโรงก็คือเอาตั้งมาใส่นี่ฉีดน้ำนี่ครับอันนี้เปิดตรงนู้นไหม
เอามาเอา
อันนี้เอาตั้งร่วมแล้วก็ฉีดน้ำ
อ่า อ่า
นี่ ต่อมา อันนี้ตรงนี้จะเป็นทางตั้งแล้วใช่ไหมตรงนี้จะเป็นห้องเหลืองนะตรงนี้ห้องเหลือง
อืมน้ำเล็ดล้นไม่ได้
น้ำจะไม่กระเด็น
อ่า
ห้องเหลือง การวางปั๊ม
อืม
จะไม่วางกับพื้นยกระดับขึ้นมาเพื่อกันน้ำกระเด็น
อืม อืม
อันนี้ การเดินไหลโถ
อืม
ทุกอย่างตามรูปตามคลิป นี่ครับ จะเป็นชัดเป็นส่วน
อืม
ตรงนี้ตั้งน้ำดีตั้งน้ำปลอกได้นี่ครับก็คือเพลงมีลาว ห้องเหลืองที่วางเครื่องยกระดับขึ้นมาเพื่อไม่น้ำกระเด็นไปโดน
อืม
นี่ครับประมาณนี้
อืม
ผมบอกในตรงนี้ทุกเบอร์แต่ว่านูใครต้องการเรียบยังบอกได้
อืม
ตอนนี้คุณนี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำเนี่ยน้ำที่บ้านหาโอ้นะ หวานเจี๊ยบผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบที่เนียน ต่อมา ยังไม่จบนะผมบอกไว้นี่ก่อนนั้นก็ได้มาเลย นี่ของครบก็เป็นการบำบัดน้ำดิบคนในข้าวโรงนะผมบอกคนนี้บำบัดน้ำดิบนะ แรกให้คือตั้มน้ำบาดาลให้เป็นแม่ระบบประปาภูมิภาค
อืม
วันนี้ว่าผมพี่โกนี่ทุกอย่างครบ
อ่า
ถ้าว่าเป็นขนาดเล็ก แรกให้ลักการเดียวประปาภูมิภาคเลยเดี๋ยวว่านี่เป็นระบบเล็ก
อืม
วันมาเข้าตั้งเก็บ นี่ครับ ซึ่งแล้วไอ้นี่ความดันของพื้นของนั่นนี่แก่เอาไปหานี่ตัวเองเลย เนี่ยผมจะเอาคุณแบงค์ครับไปช่วยมันนี่ยังจะรถไปเล่น
อืม
เนี่ยไหม
อืม
เร็วเลยให้จะตั้งไปโอ้เลยนะ
วับวับ
ผมก็เรียนเด็กๆเร็ว
วับอ่า
ตัวนี้ของเก่งนี่เรียกอะไร ขันเม็ดนะผมบอกว่านี่หนาคาเรียบร้อยนี่เป็นประตูปิดไม่ใช่ถึงตัง
ครับ ครับ
ต้องเตี๋ยวสีตังน้ำจะรอใกล้มาจะไม่ยก
ปาลิ ปาลิกดรุ่ง
ไม่ตังกับพื้นนะผมบอกนี่ตังกับปลาเล่นะ
ครับ
นี่
อ่า
ดูได้เลย
อ่าปาลิกดรุ่ง
ไม่มีการตังกับพื้น
ครับ
ตัวไหนพื้นเลยความรักพื้นของงานดูได้เลยครับ
นอนได้ครับ
เพราะมันจะย่อนะนี่ผมนอนได้ดูได้เลย
ผมนอนเลยผมนอนเลยอะไรเยอะครับ
เห็นไหม นี่แหละคือโรงเดี๋ยวไปรีบกล่องกินคุณต้องไปทำแบบนี้
อ่า ครับ
ไม่ใช่หนึ่งตังตั้ม
นี่นี่
ดูได้เลยเห็นไหม
นี่นี่อ่า
นี่เห็นไหมนี่
อ่า
นี่
นี่นี่
อันนี้ของเขาผมเหมือนกัน
อ่า
โอเคครับ
อ่า อืมเอา
ยันดาไต